ครับพี่น้อง นี่แหละครับ หยุดการหยุดงาน กลับมาบ้าน ก็บ่ได้อยู่ได้เซาคือเก่าพี่น้องก็มาเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่า นะมาเข้าฮั้วเข้าสวนเข้าฟาร์มเพิ่นมื้อนี้ นะครับก็มานี่แหละครับแดดก็ฮ้อน นะครับมาเบิ่งฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้นะเพิ่นเลี้ยงปลานะครับฟาร์มเลี้ยงปลาไว้ นะมีปลาหลายครับปลาเข็งครับปลาเข็ง นะเลี้ยงไว้ก็มาถ่ายเนี่ยครับถ่ายน้ำนะครับถ่ายน้ำ ดูความสะอาดความเรียบร้อยจังซี่นะครับเพราะว่าปลานี่ก็สิ นะครับใส่น้ำไปหลายๆน้ำก็สิดำสิคล้ำเพราะว่าเขาก็ถ่ายของเสียขี้ออกมาสินะฮะก็ต้องมาดูแลทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำนะฮะเบิ่งนะครับคือจังซี่ครับต้องมาตัก นะต้องมาตักมา เอาของออกครับเพราะบางทีเศษอาหารจังซี่ก็สิเน่านะครับต้องมีการเปลี่ยนน้ำครับปลารุ่นนี้ครับปลาเข็งก็ บ่ทันได้ใหญ่มาไหนครับบ่ทันได้ใหญ่มาไหนก็คงเอาไว้อีกจักหน่อยอยู่ครับ นะบ่อนี่ก็เป็นบ่อบกครับมีอยู่4บ่อครับ นะมีอยู่4บ่อเช้ามาก็ให้อาหารเม็ด นะครับ ให้อาหารเม็ดไปนะครับแล้วก็ค่อยมาดูแลนะครับค่อยมาดูแลมาเบิ่งนี่แหละครับในเรื่องของความสะอาดนะครับเราต้องดูแลเขาให้ดีนะเพราะว่าเฮ็ดขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อผู้ที่อื่นนะคนอื่นนะครับที่ความสนใจนะครับที่นำไปบริโภคนะครับหรือนำไปจำหน่ายต่อครับนะเราก็ต้องดูแลให้ดีเลยนะครับสนใจครับก็เข้ามาได้นะครับเด้อที่ฟาร์มนะครับสงวนฟาร์มบ่ไกลบ่ไกลครับนะคนบ้านบุญสมเนี่ยครับบ่ไกลบ่ไกลสงวนฟาร์มนะมีสินค้าการเกษตรหลายอย่างครับนะบ่ว่าสิเป็นปลาเข็งอย่างที่เห็นนะครับปลาดุกปลานิ่นนะครับต่างๆเลยนะครับมีให้เลือกทุกอย่างทุกสายงานนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามานะครับนี่แหละครับงานนะครับไปเฮ็ดงานอยู่ไสไกลขนาดใดกลับมาก็ต้องมาเบิ่งมาเฮ็ดแบบนี้คือเก่าครับพี่น้องวิถีชีวิตวิถีเกษตรนะเป็นคนเกษตรนะเกิดมามันติดอยู่ในสายเลือดนะครับฝังอยู่ในโตฝังอยู่ในสายเลือดนี่แหละครับ นะเฮ็ดจังไดก็หนีบ่ได้ดอกครับหนีบ่ออกหนีบ่พ้นเพราะว่าหนีบ่พ้นต้องได้มาเฮ็ดคือเก่าครับนะครับสงวนฟาร์มครับนะจังไดก็มาคุยมาปรึกษากันนะครับเด้อจังไดแบบใดนะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดงานกันต่อครับเฮ็ดงานต่อครับพี่น้องครับ โอเค